การ call out ของแต่ละคนนะฮะพอเราได้ call out ไปแล้ว รู้สึกอย่างไร ไอการ call out เนี่ยมันน่ากลัวแบบที่เราเคยคิดแบบที่คนอื่นเคยบอกหรือเปล่า พอ call out แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราบ้างนะครับ ซึ่งการ call out นี้เราแล้วแต่แต่ละคนเลยนะว่าแต่ละคนจะมองว่ามันคือช่วงเวลาไหนของใคร แต่ว่าเออพอทำไปแล้วมันมันน่ากลัวไหมยืนยันเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยฮะ เป็นตุลละกันครับ เพราะว่าตุลนี่น่าจะชัดเจนมานานมาก ฟาดมากแม่ <laughs>
คือเอาจริงๆ คือเอาจริงๆนะครับ ผมไม่ได้รู้สึกว่าการ call out เป็น big matter อะไร คือผมรู้สึกมันเป็นเรื่องปกติของระบอบประชาธิปไตยที่จะทำให้เห็นว่าการมีปัญหาเนี่ย ต้องออกมาพูด ถ้าเราเริ่มกลัวนะครับ เราเริ่มไม่อยากพูดถึงอะไรเพราะกลัว consequence ที่จะตามมา อันนี้เริ่มแปลกละ อันนี้เริ่มแปลก ฉะนั้นนะ ผมรู้สึกว่าเอ่อด้วยด้วยด้วยความคิดแบบเนี้ยกระบวนการทางประชาธิปไตยแบบเนี้ย เราเราพูดกันโดยที่ไม่ offense อะได้ ไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงมี followers จากฝ่ายไหน มีความเห็น ideology แบบไหนในการเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ควรออกมา จริง ๆ ผมรู้สึกว่ามันเป็นความสวยงามที่ เอ่อทำให้สังคมอาจจะมี follower หลาย ๆ คนที่เราไม่เคยได้เห็นโลกมุมนี้เลย ไม่ได้เห็น opinion ของเรื่อง topic เนี้ยเป็นมุมนี้เลย เขาก็จะตระหนักขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่โอเคมันมี consequence แหละ มันมีการถ้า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 ใช้คำหยาบอะไรมันก็มีแบบการโดน cancel บ้างอะไรอย่างเงี้ยผมผมพยายามไม่ใช้เหมือนกัน แล้วก็ เอ่อตะกี้จะบอกว่าอะไร มันมีผลต่อการสมมติบอกว่ามีมีเพจหลาย ๆ เพจที่มี follower เยอะ ซึ่งเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งจากอีกกลุ่มที่ความคิดเห็น oppose กับเราอะไรเงี้ยเขาก็จะมาด่าทอ ad hominem ด่าพ่อถึงแม่ การศึกษาไม่ช่วยอะไรคุณเลย รู้อย่างนี้เอาที่นั่งเรียนปริญญาโทให้คนอื่นเรียนดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย คือผมก็รู้สึกว่าการการได้เห็นมิติมุมนี้ของสังคมน่าสนใจมาก แล้วก็ได้reflect อะไรกับความกลับมาเป็นความเป็นคนไทยด้วยซ้ำนะ
อืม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 
อืม
อืม
ครับ
ใช่ครับ แล้วผมอ่ะ
โดนด่าแบบไม่ไม่เกรงใจการเรียนปริญญาโทหรือว่าการสิ่งที่เราพยายามศึกษามาเลย
อ่า ใช่บางก็บอกว่า คืออย่างสมมติอ่าผมก็มันไม่แฟร์หรอกคือ access ของเรื่อง education ในประเทศนี้ก็ไม่เท่ากันอะไรเงี้ย แต่ผมก็รู้สึกว่าเราก็เรียนเรื่อง logic แล้วก็เราก็อ่าน research นู่นนี่นั่นเวลาจะพูดอะไรออกมาบางอย่างอะไรเงี้ย บางคนก็คือแค่ความเห็น oppose กับเราก็คือมาด่าเรื่องการศึกษาเราอะไรเงี้ย ในขณะที่เขาอาจจะต้องควร reflect ตัวเองหรือเปล่าว่า คนที่เขาเรียนมาแล้วศึกษาอะไรเขาคิดแบบเนี้ย ทำไมคุณไม่ไม่เปิดกว้างแล้วให้เห็นบ้างว่ามีปัญหาอะไรเงี้ยครับผม อืม
ขอย้อนนิดนึงตุลพอจะจำครั้งแรก
ประมาณนี้
moment แรกที่กดโพสต์หรือว่าหรือแบบเริ่มแบบพูดเรื่องอะไรพวกเนี้ยได้ไหมฮะตอนครั้งแรกสุดพอจะจำได้ไหมว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
ครั้งแรกสุดคือผมอะลงรูปตัวเองถือปากกาที่เอาไปเองที่หน้าคูหาเลือกตั้ง
อ่า
ปีหกสอง
ยังอยู่กับปากกา
อุ๊ยช่วงนั้นก็
เพราะอืม
เออ ๆ ช่วงนั้นก็ไอ้นี่เหมือนกันนะ ถ้าออกมาพูดอะไรแบบนั้นก็ถือว่าคือมันยังไม่ได้เป็น
ก็ก็ก็
norm อะเนาะ เออ ตอนนั้นรู้สึกไงบ้างครับ?
<chuckles> ก็ยังไม่ได้เป็นนอร์มครับ ผม ผมรู้สึกว่าทำไมจะทำไม่ได้ ผมแค่ ผมแค่ตั้งคำถามออกมา
อืม
ทำไม ทำไมทำไม่ได้ ทำไมต้องมองว่าไม่น่ารัก
อืม
ทำไม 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 เต็มไปหมดอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
แล้วพอทำไปแล้วเป็นไงครับ?
ก็ทัวร์ลงบ้าง ซึ่งเราก็กลับไปดูคุณภาพของทัวร์อีกทีว่า
อืม
ทำไมอ่ะ argument เราผิดตรงไหน ถ้า argument เราไม่ผิด
โอเค
ถ้าสิ่งที่เราพูดออกไปเรากลับมาดูอีก สองอาทิตย์อีกสองเดือน แล้วเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบผิดอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าผมจะยืนหยัดกับความชุดความคิดอย่างนั้น
อืม
แต่ว่าสมมติมีอะไรที่ในปัจจุบัน เอ่อ อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วเราก็ เอ่อ เราก็ call out ออกมาด้วยความที่ใช้อารมณ์หรืออะไรเงี้ยครับ ผม ผมก็จะพร้อมจะออกมาขอโทษครับ
อา
อืม
โอเค ได้ครับผม อ่า ต่อไปใครดี มีนแล้วกันครับ
ได้ครับ
มีนครับ
ครับผม
การ Call Out มันเป็นอย่างไรครับ
ครับ ขอ
มันน่ากลัวแบบที่คิดไหม Call Out แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างครับ?
อืม สำหรับผมผมผมคิดด้วยแล้วผมเห็นด้วยกับพี่ตุลมากๆที่รู้สึกว่าเราเราควรจะมองการการเอ่อ call out หรือการ speak out หรือการ speak up อะไรบางอย่างให้มันเป็นเรื่องปกติมากๆในสังคมที่
อืม
เอ่อเป็นประชาธิปไตยหรือว่าเป็นเอ่ออะไรก็ตามนะก็ก็ควรที่จะพูดได้ทุกคนมีสิทธิ์พูดไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ประชาชนเหมือนกันภาครัฐมีสิทธิ์อธิบายทุกคนมีสิทธิ์พูดไม่ว่าจะความเห็นอะไรก็ตามแล้วก็ค่อยมาคุยกันอีกทีว่าเออทำไมถึงคิดแบบนั้นทำไมถึงคิดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเราสำหรับเรามองภาพรวมการ
อืม
call out อาจจะไม่ได้น่ากลัวถ้าเราอยู่ในอยู่ในพื้นที่ที่ที่ได้รับการพัฒนาและได้รับการพัฒนาทางการยอมรับแล้วแต่ว่าในปัจจุบันเนี้ยมันอาจจะยังมีหลายคนที่อย่างอย่างผมเนี่ยผมอ่ะพูดตรงๆเลยว่าผม
อืม
call out เนี่ยก็มีผู้หลายผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยแสดงความเป็นห่วงมาเยอะแบบว่าทั้งแบบญาติกันหรือว่าพี่น้องในวงการหรือว่าผู้ใหญ่ต่างๆก็แสดงความเป็นห่วงมาเยอะซึ่งเราเราเข้าใจเขามากๆเลยนะไม่ใช่ว่าจะไปแบบด่าเขากลับว่าเฮ้ยจะแบบห้ามเราทำไมอย่าอย่ายื้อดิอย่ายื้ออะไรเงี้ยไม่ก็ไม่ใช่ฮะเราก็แบบว่าก็เข้าใจว่าเขาเป็นห่วงแต่ว่าเราก็ต้องพูดกันตรงนี้เลยว่าสุดท้ายแล้วในสังคมที่มันจะพัฒนาต่อไปได้อะมันต้องมีทั้งการพูดแล้วก็การฟังฉะนั้นวันนี้เราอยากพูดเรื่องนี้เราพูดได้ทุกคนช่วยฟังเราแล้ววันต่อไปอ่ะคุณอยากพูดเรื่องอะไรอ่ะเราก็จะฟังคุณเหมือนกันเดี๋ยวมามา
อืม
อือ ๆ
ตกลงกันว่าเออสิ่งนี้โอเคไหมไปต่อไหมหรือโอเคเราว่าไปต่อไม่ได้มีชุดความคิดนี้ที่ดีกว่าอะไรแบบนี้ฮะก็สำหรับผมผมขออีกอีกนิดหนึ่งได้ไหมก็คือว่าอ่ะดังนั้นภาพรวมอ่ะผมว่าการ
อืม เชิญเลยครับ
call out ควรมองเป็นเรื่องปกติแต่ว่าหลายๆครั้งอ่ะเราเห็นนะว่าใน Twitter หรือว่าในแพลตฟอร์มอะไรก็ตามอ่ะมันเป็นเอ่อเรียกว่าไงเดี๋ยวมันเป็นมันเป็นอีกหนึ่งอย่างที่คนพอคน call out ได้พูดพูดแรงๆอย่างเงี้ยแล้วมันกลายเป็นว่ามันมันได้รับแสงอ่ะมันได้รับได้รับรีท ทวิตเยอะๆแล้วกลายเป็นว่ายิ่งด่าแรงก็แบบเฮ้ยบาร์สูงอีกดียิ่งด่าแรงยิ่งเท่
อืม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 
ยิ่งด่าแรงยิ่งมีคนมา follow ยิ่งมีคนมาทวิตก็ยิ่งใช้คำที่แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นอันนี้เราไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นิดหน่อยเรารู้สึกว่าสุดท้ายเราควรมองที่เนื้อหามากกว่าอย่าไปอย่าไปตัดสินใครว่าเขาด่าแรงแล้วเขาแบบเท่ให้ให้คุณค่าเขามากกว่าอันอื่นที่คุยกันในเชิงวิชาการหรือว่าคุยกันใน ใน แบบอ่าโทนแบบกลางๆอะไร ทุก
อืมโอเคขอบคุณมากครับ
อืม
มิวครับ มาเลยฮะคำถามเดียวกันฮะ
ครับ
Call out น่ากลัวไหมครับและ call out แล้วเป็นอย่างไรบ้างฮะ
ครับสำหรับผมน่ากลัวครับผม
อืม
แล้วก็จากที่ทั้งสองคนพูดมาทำให้รู้เลยว่า ความเป็นประชาธิปไตยของประเทศไทยอ่ะมันมันผิดปกติ เพราะว่าทำไมการที่แบบผมจะออกมาพูดอ่ะมันน่ากลัวขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ถูก
อืม
เราเราเรารู้สึกกลัวกลัวมากๆจริงๆนะกลัวแบบกลัวไปหมดเลยกลัวทั้งแบบผู้ใหญ่จะมองเรายังไงแล้วแบบแฟนๆของเราล่ะจะเป็นยังไงบ้างกับการที่เราแบบออกมา call out แล้วแบบ
โอ้
คนรอบตัวเราจะเป็นยังไงบ้างเราเราได้หมดเลยนะแล้วมันแบบ แล้วมันก็เลยย้อนกลับมาว่าเอ้ยทำไมแล้วคือเราเราเราต้องกลัวเหรอหรือว่าแบบ คือมันแบบ คือมันปกติเหรอของการเป็นประชาธิปไตยซึ่งแบบถ้าเราไป research ข้อมูลมาคือไม่ปกติมากๆเพราะว่า
อืม
ถ้าในประชาธิปไตยมันควรอย่างที่ตุลพูดอย่างที่มีนพูดอะเราควรมีสิทธิ์ในการพูดออกมาทำความคิดของเรา มันคือถึงแม้ว่าเราจะมีอยู่ฝั่งไหนก็ตามอะเรามีสิทธิ์ในการอธิบายว่าทำไมเราถึงเลือกฝั่งนี้ทำไมเรามีเหตุผลอะไรในการที่ใช้ในการตัดสินใจเลือกใช้ในการตัดสินใจว่าเราเราคิดแบบนี้ว่าว่ามันเหมาะกับเรานะแบบนี้มันเหมาะกับเรานะซึ่งถ้ามองจริงๆแล้วว่า
อืม
แต่ละฝั่งจะมีบุคคลที่ เหมาะหรือว่าจะบอกว่ามีการเอื้อประโยชน์กันอยู่ในในในฝั่งนั้นเวลาเราเลือกฝ่ายซึ่ง
อืม
ไอ้สิ่งเหล่านี้เราต้องมาคุยกันเอามา discuss กันว่าสุดท้ายแล้วอะทางตรงกลางมันมันอยู่ตรงไหนคือคือไม่ใช่แบบ คนที่เลือกฝั่งตรงข้ามปุ๊บผิดเลย ก็ไม่ใช่ แต่ว่ามันกลายเป็นว่าตอนตอนนี้คือการที่เราออกมาพูดอะมันแบบ มันดูเป็นอะไรที่แบบ
มีผลกระทบโดยตรง
ถ้าออกมาพูดแล้วแบบ เออมันมีผลกระทบแล้วแบบไอ้อย่างที่ที่มีนพูดอะเวลาแบบออกมาพูดแล้วออกมาด่าแบบเหมือนคนยกย่องอะไรเงี้ยคือมันมันก็ไม่ใช่เรื่องมันมันคือมันมันเป็นสิ่งที่ควรจะเป็น norm ของทุกคนเป็น default ของทุกคนที่ทุกคนสามารถออกมาพูดได้ รู้สึกอย่างนี้ครับผมแต่พอพอพอได้ออกมาพูดแล้วก็รู้สึกว่าก็สบายใจขึ้นนะแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ก็ยังมีคนที่
อืม โอเค
support เราเราอยู่เยอะมากๆ